มาครอบครองโดย ธรรมชาติแล้วเนี่ยมันจะต้องวิบัตินะต้องมีความวิบัติต้องมีความพลัดพรากจากเราไปในที่สุด ไม่เราจากมันไปก่อนมันก็จากเราไปก่อนนะสิ่งของเหล่านั้น โดยเฉพาะในวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยท่านว่าเมื่อตายไปเนี่ย เราเอาสิ่งใดที่เรากล่าวที่อาตมาภาพกล่าวแล้วเนี่ยไปไม่ได้เลยนะ เรา หามันมาเพื่อทิ้งนะหากจะได้ประโยชน์ จากการใช้สอยบ้างก็เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราจะต้องดูว่า ทรัพย์ที่ประเสริฐกว่าทรัพย์สมบัตินั้นน่ะ มีไหมนะในที่นี้ท่านก็กล่าวไว้ว่ามีนะมันก็คือทรัพย์ อริยทรัพย์นั่นเองซึ่งเป็นทรัพย์ที่อยู่ภายในตัวเรานะอยู่คู่กับเรา มีผลเกื้อกูลต่อชีวิตเราทั้งในชาตินี้และในชาติหน้านั่นคืออริยทรัพย์นะ และเป็นทรัพย์ที่เราเอาไปไหนก็ได้เอาไปด้วยได้ตลอดนะทรัพย์เหล่านั้นที่เราเรียกว่าอริยทรัพย์นั้นมีอยู่7ประการด้วยกันก็คือศรัทธาศีลหิริ โอตตัปปะพาหุสัจจะจาคะและปัญญา ต่อ